ครับก็มาดูตรงนี้นะครับด้วยกันนะครับดูใกล้ๆนะฮะก็ ภายในนะครับก็จะมีตัว สินค้าจำหน่ายด้วยนะครับที่ ภายในสถานที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์ จากธรรมชาติมาให้เรา ได้ ลองชิม ดูนะครับ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มาจาก ผลไม้ชนิดนี้ฮะ หมักแปม เขาเรียกว่าหมักแปมนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ครับหมักแปมนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปดูว่าผลไม้ชนิดนี้นะทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปติดตามรับชมครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับซึ่งจะเป็นอ่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับก็จะเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าเป็นเขต ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงนะครับซึ่งตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งมีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาประจำอยู่นะครับส่วนในส่วนของพื้นที่ที่เป็น เขต บึงจริงๆนะครับพื้นที่อาณานิคมของบึงโขงหลงจริงๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ดูแลในเขตพื้นที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม เข้าไปดูในบริเวณด้านในดูนะครับว่าเขา มีอะไรบ้างอยู่ภายในนี้นะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรให้พวกเราได้เข้ามา ชื่นชมกับสัมผัสและธรรมชาติณตรงนี้นะครับเชิญติดตามรับชมครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นใบมะแป่มนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่ากินได้ด้วยนะครับ
เป็นเครื่องคือเครื่องเคียง
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ อืม
ใช่ไหม ต้นขนาดนั้น
อืมเปรี้ยวๆ ฮะบ้านเขาเอื้อนว่า ใบสมล้ม คล้ายๆใบสมล้มเนาะ
คล้ายๆใบ
ใบใบสมล้มเขาเอื้อนใบอย่างเขาเอื้อน
อ่าสมรมมันเป็นเครือ
เป็นเครืออันนี้เป็นต้น
เออ เออเป็นต้น
นี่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 
เหมือนชะมวง ใบเหมือนชะมวง เปรี้ยวเหมือนใบมะขามใบ
เปรี้ยว กินกับต้นเลย
เออ
อืมอืมอร่อย
อืม
ใส่เกลือจักหน่อย
เป็นกินกับแหนมเนืองเนี่ยได้
ปลอดสารพิษด้วยครับกินกับแหนมเนืองก็ได้นะครับ
เออ นั่นมันต้น
อืม
ขนาดใหญ่มัน
บางๆทุกท่านนะครับลองมา เที่ยวที่นี่ดูครับแล้วก็มาชิม อ่ามะแป่มที่นี่แล้วทราบว่ามีผลิตภัณฑ์จากมะแป่มอีกเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นชามะแป่มนะครับแล้วก็เป็นแยมมะแป่มนะครับก็ มาชมที่นี่ได้นะครับ
วิเศษศักดิ์วิเศษโวหารนะครับเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง ที่ที่ประจำอยู่ที่นี่นะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงนะครับ เรามี สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวในเขตบึงโขงหลงนี้เรามีเรือ ที่จะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้มีอยู่สี่ลำนะครับลำหนึ่งนั่งได้ สิบไม่เกินสิบคนนะครับเรามีชูชีพมีอะไรให้ safety first นะครับความปลอดภัยต้องมาอันดับแรกนะครับ แล้ว เราจะพา ลงเรือไปดู หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ unseen ของที่นี่นะครับเพราะว่า ปกติหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะลอย จะอยู่บนดินนะครับไม่ได้ลอยอยู่บนบนน้ำแบบนี้นะครับอันนี้หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยจะลอยเกาะ บนกอสนมนะครับเกาะ มีเยอะแยะนะครับเป็นพันไร่ฮะ ที่เห็นเขียวๆเป็นพุ่มเป็นพุ่ม เป็น แพหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ นอกจากดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วที่นี่ยังเป็น สถานที่ดูบัวบัวแดงนะครับนะครับมีเป็นพันไร่เหมือนกันฮะแต่ช่วงนี้ต้อง ต้องมาหน้าหนาวนะครับเพราะว่าหน้านี้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว พวกบัวจะเง่าจะลอยขึ้นนะครับเพื่อแตกเป็นต้นอ่อนและจมลงใหม่นะครับช่วงนี้ก็บัวจะน้อยหน่อยนะครับ อ่าแล้วนอกจากนั้นเรามีธรรมชาตินะครับมีนก นานาชนิดนะครับ ที่อาศัยอยู่ในนี้มีนกประจำถิ่นกับนกอพยพนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้นกอพยพจะมาเยอะที่สุดนะครับช่วงนี้จะมีนกประจำถิ่นที่เหลืออยู่ นอกจากนั้นเรา ดูวิวทิวทัศน์นะครับถ้าลงเรือแล้วจะมองเห็น วิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศามองเห็น ภูทอกนะครับภูทอกภูสิงห์นะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้นะ
อืม ครับ
ระยะทางไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับแล้วภูวัวนะครับภูวัวที่มีช้างช้างป่าอยู่นะครับ
อืม อืม
และภูฝั่งลาวนะครับเป็นภูงูภูเขาควายทางโน้นนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ภู ภูลังกานะครับภูลังกาที่อยู่ใกล้ประมาณยี่สิบกิโลนะครับอ่าตรงนั้นจะมีถ้ำนาคาถ้ำนาคีนะครับอ่านะครับแล้ว
อืม
ดูวิวทิวทัศน์แล้วยังพาไปว่ายน้ำเอ่อ
ปัดไปไม่ไม่เลยนะ
ว่ายว่ายน้ำที่ที่ที่หาดคำสมบูรณ์
ที่ไปทำพุทธ เอ่อพุทธมณฑลอะไรเขาเอาพิธีอะไรนะ
ได้ อ๋อ ไปไปไหว้พระ
อ่า
อืมไปไหว้พระกลางเกาะได้นะครับอืม ไหว้พระกลางเกาะอืม
น้ำที่เขาเอาไปทำเป็นน้ำพุทธาภิเษกเหรอ
อ๋อตรงนี้เป็น
เออน้ำพิธีพุทธาภิเษก
อ่าเป็นเป็นเป็น
ที่รัชกาล
ใช่รัชกาลที่สิบ
ที่สิบ อืม
อ่าอยู่อยู่กลางน้ำเลยฮะ
อืม
กลางบึงเลยครับเป็นแหล่งแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของ ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ อ่าจังหวัดบึงกาฬมีสองแหล่งนะครับ อ่าแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มีที่บึงโขงหลงกลางบึงโขงหลงแหล่งหนึ่งแล้วก็ที่น้ำตกถ้ำพระอีกแหล่งหนึ่งครับผม
อืม
ในที่นี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวคือหาดคำสมบูรณ์เป็นหาดธรรมชาตินะครับ ไปเล่นน้ำเล่นเจ็ตสกีนะครับมี banana boat นะครับ เราไปเล่นน้ำตรงนั้นเป็นทะเลน้ำจืดนะครับมองดูเหมือนทะเลเลยครับ
ก็ ข้างบนน่าจะมาสำรวจ <laughs> แหล่งน้ำนะครับ จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็บินผ่านมาพอดีนะครับ หัวพอดีครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็บรรยากาศที่นี่นะครับก็จะร่มรื่นดีนะฮะ ก็อันนี้อยู่ที่ตรงใกล้ๆที่พักนะครับ นี่ก็ เขตห้าม ล่า
เบิ้งที่นา
พันธุ์สัตว์ป่านะครับ บึงโขงหลงนะครับ บริเวณบึงก็จะ
พวกค่ะ
ฝั่งตรง ข้ามนี้นะครับก็ เป็น พืชพันธุ์นานาชนิดนะครับแล้วก็ นกนานาสายพันธุ์นะครับที่นี่นะครับก็จะมี กว่า หนึ่งพัน กว่าชนิดนะครับทั้งรวมทั้งสัตว์น้ำด้วยแต่ก็ สัตว์ปีกด้วยนะครับ
อวน
หมัก
แช่อิ่ม
หมักแปมแม่นบ่
มะแปม
มะแปมนะครับอันนี้ก็คือ
มะแปมแดง
ต้นอุ้ยน่ารักนะสวยมากเลยครับ
เปรี้ยว
เหมือนเหมือนเหมือนมะเขือเทศเราดู เพลินๆก็เหมือน ผลแอปเปิ้ล
เป็นไม้ประดับไม้
เป็นไม้ประดับอันนี้ทานได้ไหมกินได้บ่
ทานได้ ใบดอกผลทานได้หมดรากเลิกปัญญา
พี่มาบอกสู่ฟังเนี่ยว่ามันมันเวลาเขากินแล้วมันเป็นยาหยัง อ่ะยืนยืนคู่กับอันนี้นะ
สรรพคุณเนี่ยยาระบาย
อันนี้เป็นหัวหน้า อ่าหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์นะครับห้ามล่าสัตว์นะครับ เอาบอกสู่ฟังดู
มะแปมเป็นไม้ป่า ชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่ามีเฉพาะที่นี่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงเป็นไม้เฉพาะถิ่นนะครับตระกูลเดียวกับมังคุดนะครับ
อืม
เหมือนมังคุดทุกอย่างเลยนะครับปอกออกมาข้างในเป็นกลีบเป็นเนื้อเหมือนมังคุดแต่
อืม
แต่ต่างมังคุดคือเปลือกทานได้มังคุดทานเปลือกไม่ได้เนื้อข้างในก็ทานได้รสชาติจะออกเปรี้ยวนะครับ
อืม
เปรี้ยวนะครับไปแปรรูปอาหารนี้ได้สารพัดชนิดได้ทุกอย่างเลยอาหารหวานคาวได้หมดนะครับ
อืม อืม อืม
อตอนนี้เรากำลังทำ แช่อิ่มมะแปม แยมมะแปมนะครับไซเดอร์มะแปมนะครับและไวน์มะแปมนะครับ มีชามะแปมด้วย
อืม อืม
ถ้าใครเข้ามาจะได้ ชิมนะครับช่วงนี้กำลังออกลูกนะครับเป็นไม้ประดับได้ด้วยฮะปกติ
อืม
เป็นไม้ที่อยู่ในร่มนะครับแดดลำไรไม่ชอบแดดมากนะครับ
อืม
ปลูกใส่กระถางจะสวยยกไปตั้งหน้าบ้านครับ
ขอบคุณครับอ่านี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นมะแป๋ม สดๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ด้านหลังผมจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เราเดี๋ยวเรามาชิมดูว่า ไอ้มะแป๋ม จะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะเกิดมาในชีวิต ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเคยได้ ดูแล้วก็เพิ่งเคยมา เรียกว่าได้ว่าว่าจะ กินครั้งแรกในชีวิตนะครับไม่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยรอดู ต่อนะครับ อืม เปรี้ยว เสียวฟันด้วย ออกรสชาติเปรี้ยวๆนะครับว่า กรอบๆ เหมือน เหมือนเหมือนมะม่วงก็ไม่ไม่เชิงแต่ว่า จะกรอบกว่ามะม่วงครับมะม่วงแบบ จะเนื้อมันแบบแข็งๆแต่ว่าตรงนี้เนื้อ นุ่มๆกรอบๆนะครับ เปรี้ยวมาก ยังไง ทุกท่านนะครับลองมาชิมดูนะครับที่นี่นะครับที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับเขต ห้าม ล่าสัตว์ป่านะครับที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ ด้วยนะครับที่ บึงโขงหลงแห่งนี้นะครับ นี่ครับเป็นผลไม้นะครับที่เกิด บนที่สามารถ เติบโตได้ดีบน ตรงที่ร่มนะครับและก็ ชื้นนะครับค่อนข้างชื้นนะครับก็มีแสงไม่มากนะครับตอนนี้ ไม้ชนิดนี้จะชอบ ขึ้นอยู่ตามบรรยากาศประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับ แต่ผลจะเปรี้ยวมาก นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากมะแป๋มนะครับ ก็คืออันนี้คร่าวๆนะครับก็คือเอามาให้ดูกันเป็น บางส่วนให้ดูนะครับมะแป๋มแก้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแยม อันนี้กวนนะครับ ก็ หลากหลายนานาพันธุ์นะครับหลากหลายชนิดที่ ผลไม้ชนิดนี้จะทำ แปรรูปได้นะครับหลายอย่างหลายแบบนะครับ แต่ก็เรายังไม่ได้เห็นใบแต่ใบน่าจะหมด <laughs> ใบกำลังทำ
วายยังไม่ได้เอามา
ไว้เดี๋ยวยายังไม่ออก
ใบยังไม่ออกนะครับตอนนี้ก็ รอดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะโทรประสานพี่ ต่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าวันสักวันหนึ่งเราจะมาชิมใบกัน <laughs>